วันนี้ได้เวลาย้ายต้นกล้าลงฟองน้ำแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่แอมจะใช้ก็จะมีตัวนี้แอมจะใช้ฟองน้ำ รุ่นนี้ได้ เก้าสิบหก ช่อง เก้าสิบหก ต้นนะคะ ฟองน้ำสำเร็จรูปที่เขากรีดช่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีถาดเพาะที่เติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่บ่มไว้ นะคะ แล้วก็อ่ะหล่นลงแล้วนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่บ่มไว้ เนี่ยเวลา ถ้าเวลาขี้เกียจหรือว่าเวลารีบๆก็จะ แบบนี้ค่ะ ก็จะ เอ่อโรยใช้วิธีโรยมันก็งอกเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะใช้วิธีเรียง เมล็ดเอานะคะ มันจะดึงรากง่ายกว่าวิธีนี้มันค่อนข้าง วิธีการบ่มเมล็ดด้วยการโรยแบบนี้เนี่ยมันรากมันค่อนข้างที่จะ ดึงยากแล้วก็ เสี่ยงต่อการรากขาด พอรากขาดเวลาเราเอาไปปักฟองน้ำมันก็จะเหี่ยวบ้างเป็นบางต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะดึงถ้าใช้วิธีโรยแบบนี้ก็จะจุ่มฟองน้ำแบบนี้ จุ่มลงไปให้เปียกเลยนะคะ จะได้ดึงง่ายๆรากจะได้ไม่ขาดนะคะ ส่วนใครที่ ถนัดจะใช้ ที่คีบก็ใช้ได้ พวกแหนบพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ ส่วนแอมถนัดใช้มือเพราะว่าจะบ่ม เมล็ดพันธุ์ให้ต้นกล้า ต้นค่อนข้างที่จะสูง ต้นค่อนข้างที่จะยาว แล้วจะปักง่ายกว่านะคะ เอาที่เพื่อนๆถนัดเลย ก็คือการบ่มเนี่ยจะ บางคนก็จะ เอาที่ สิบสองต่อสิบสอง ก็คือ กลางวัน สิบสอง ชั่วโมง กลางคืน สิบสอง ชั่วโมง หรือว่าใครจะเลทไปบ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ในส่วนตัวของแอมจะใช้ หนึ่งคืน ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง เลย หนึ่งคืน หนึ่งวัน ก็ สิบสองต่อสิบสอง นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะเลทไปบ้างเป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็มันก็จะได้ต้นยาวประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้กล้องมันไกลใช่ไหม นี่ มันก็จะยาวประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเค ถ่ายคนเดียวมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ทีนี้อันดับแรกเราก็ ทำให้ฟองน้ำอิ่มน้ำก่อนนะคะ ก็คือการนวดฟองน้ำนั่นเองนะคะ นวดฟองน้ำ นวดฟองน้ำให้อิ่มน้ำเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วต้นกล้าของเราเวลาเราเอาไปวางที่โรงเรือนเนี่ยมันก็จะ เหี่ยวได้นะคะ ถ้าฟองน้ำแห้งนะ ต้นกล้าก็จะตายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ฟองน้ำ จะต้องอิ่มน้ำมากที่สุดนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ มาปักเมล็ดพันธุ์กันค่ะ นี่ ต้นกล้าที่ยาวก็จะปักง่ายนะคะ ก็จะทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ปักลงไปโดยที่ไม่ต้องใช้ที่ หนีบที่คีบอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เนี่ย แบบนี้ก็ปักลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็วางไว้ในที่ร่มไว้ต่อสักหนึ่งคืนแล้ว รุ่งเช้าเราก็เอาไปวางไว้ที่โรงเรือนตามปกติได้เลยนะคะ